แฟนคลับเดือดอีกกล่าวหาว่าค่ายลบเพลย์ลิสต์ของลิซ่าออกจากช่องยูทูปสุดท้ายพลิก หลังดราม่าแฟนๆทั่วโลกก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับสาวลิซ่าBLACKPINK หลังเดินทางไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคแต่กลับไม่ได้เข้าร่วมงานเหมือนเพื่อนๆทั้ง 3 คน พร้อมเหตุผลว่าเพราะการแพร่ระบาดของโควิด-19 กระทั่ง CEO ของแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ที่ลิซ่ารับหน้าที่เป็น Global Brand Ambassador ออกมาแถลงการระบุว่า ถึงแม้ลิซ่าแบรนด์ของ Ambassador เราที่ยิ่งใหญ่ของเราจะอยู่ในยุโรป แต่โชคไม่ดีที่สถานการณ์โควิดทำให้ต้นสังกัดไม่อนุญาตให้ลิซ่าปรากฏตัวในงานอีเวนต์หรือโชว์ใดๆ แต่เราจะทำมันให้เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน จนเกิดแฮชแท็ก YG Let Lisa Do Her Work จนติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งทั่วโลก ยอดทวิตกว่า 4 ล้านครั้งในขณะนี้ ล่าสุดก็มีประเด็นให้แฟนๆ ต้องเอ่ยปากถามอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อปรากฏว่าในช่อง YouTube Official ของ YG ไร้เพลย์ลิสต์ของลิซ่าในขณะที่เพลย์ลิสต์ของศิลปินคนอื่น รวมทั้งสมาชิกวง BLACKPINK ทั้ง 3 คนยังอยู่ครบ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างหนักในขณะนี้ โดยแฟนคลับเดือดดาลกันหนักว่าหาว่าใครเป็นคนลบ ก่อนที่ต่อมามีการเฉลยว่าเป็นความผิดพลาดจากระบบ YouTube และเพลย์ลิสต์ของลิซ่าก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนแต่อย่างใด ขอบคุณเครดิตจาก teenee.com